สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็อยากพาทุกๆท่านครับ มาเที่ยวนะบ้านลุงซวงนะครับ ลุงซวงก็ปลูกทุเรียนเหมือนกับผมนี่แหละนะทุกคน แต่ผมก็จะมาดูนะครับ ว่าต้นทุเรียนของลุงซวงเนี่ย จะใหญ่ขนาดไหนครับ ไปมาดูกันเลยครับผม นะครับลุงซวงก็นั่งรอเราแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ สวัสดีครับลุงสวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
อ่าเชิญมาทางนี้เลย
ตอนนี้นะครับลุงพวกเราก็จะลงไปดูต้นทุเรียนของลุงซวงนะทุกคนนะ
อันนี้หลงลับแล เนี่ยไปซื้อมาเหลียงก็ซื้อมาให้ต้นนี้
โอ้โห สูง
<laughs> ซื้อมาซื้อมาต้นต้นขนาดนี้นะ
ครับผม
ซื้อมาปลูกตั้งวันตั้งเก้าเมษาหกหก ยังไม่ถึงปี
อ๋อ โอ้ลุงสูงกว่าต้นผมอีกอะ
<laughs>
แล้วลุงมีวิธีรดน้ำไหมรดรดแบบไหน
มีมีรดน้ำต้องรดรอบรอบนอกนี่
อ๋อ
เพราะว่ารากมันจะออกมาเรื่อยๆถ้าโคนมันรากแก่มันแบบ มันมันไม่ค่อยดีดหน้าเหมือนเหมือนรอบนอก ถ้าปล่อยมันเนี่ยขอบเนี่ย
ผม อ
ลดลดืให้รอบอย่างนี้เนี่ยมันดูใบอ่อนตลอดแล้วเนี่ย
ม ครับผม
มันจะออกใบอ่อนตลอดเลย เพราะว่า
โห
ปลายรากมันจะได้กินน้ำทั่วถึง
ครับ
แล้วลองไปดูต้นบนอีกสี่ต้น
ครับผม นะครับลุงนำเลยครับ
<laughs> เนี่ยตอนนี้เนี่ยเขาเอาไปปลูกที่เขาดีเนี่ยเขาปลูกตายหมดถามมันทำไมตาย ไม่ค่อยได้รดน้ำมัน
อ๋อ
รดน้ำ อย่าไปรดแฉะมากหรือว่าที่ชื้นแต่รดบ่อยๆ นี่นี่อันนี้ที่ไปซื้อ
อื้อหือ
ที่ไปซื้อน้ำตกด้วยกันนี่
ครับผม
มันจะออกอ่อนตลอดเลย รดรอบๆเนี่ย
โอ้โห ใหญ่
ต้นนึง ต้นนี้ก็อ่อนตลอด กำลังออกใบ เนี่ยลำโคกเนี่ยเราก็ลด นี่ลดตรงตรงลดถึงนี่นะหลากมาถึงแล้ว
อืม
มันจะลดแต่โคนอย่างเดียว
ครับผม
เนี่ยมันชื่นตลอดไหมนะ
โอ้โห สุดยอด
<laughs>
บ้านผมยังโตยังเท่าเดิมมัน มาจากขยายใหญ่แค่คืบเดียวคืบเดียวอะ
อืม
ดูต้น ดูต้นใหญ่ครับทุกคน เห็นไหมต้นใหญ่ อ้าวโถ
นี่นี่นี่ ที่ไปซื้อน้ำตกมาด้วยกันเนี่ย
ครับผม
กำลังใบอ่อนนั่น
อืม โหใหญ่ครับเนี่ย
เนอะ
ใหญ่
ใหญ่ดิใบเกือบข้อมือแล้วน่ะ
ครับผม นี่ ต้นนี้กี่กี่ปีแล้วครับลุงต้นนี้
ประมาณหกปี
ป้าต้นดอก
ลองลองลองถ่ายดอกกันสองชุด อันนี้ชุดแรก แล้วพวกพวกน้อยๆนั่นชุดสองนั่นชุดสอง มันจะมีกินสองรุ่น
อ๋อ
หมดชุดใหญ่แล้วชุดเล็กจะทยอยมา นี่ชุดชุดสอง นี่รดน้ำต้อง รดอย่างนี้นะ
อืม
นี่วิธีรดน้ำแล้วแล้วไม่ต้องรดตรงเปียกโซก แฉะเกินไปแล้วดอกจะร่วง
อ๋อ ลุงลุงลุงเปิดรถทุกวันเหรอครับเนี่ย
<laughs> ตอนนี้รดวันเว้นวัน
อ๋อ
ไม่ต้องให้แฉะมาก ไงดูดูดอกชุดชุดชุดหลังไง
ดอกชุดหลัง
มีมีชุดแรกนี่ชุดแรก จะมีมีสองชุด แล้วพอดูคนไปรอบๆแล้วก็ปิด
อืมรถแค่นี้
อืมไม่ต้องรดเยอะ
อ๋อ
ถ้ารดเยอะแล้วดอกจะร่วง
ครับผม
ถ้าถ้ายังยังไม่ดอกก็รดรด รดเช้ารดเย็น ถ้าถ้ามีเวลาก็รดมือเดียวก็ได้
อืม ครับผม
ถ้ามันออกก็เดี๋ยวรดเยอะ
โอ้สุดยอดเลยเนี่ยครับ อันนี้ต้นหมอนทองเหรอครับลุง
หมอนทอง
อ๋อ
ก็อยู่ริมทางนี่ใครไปใครมาก็ไม่มายืนมอง
<laughs>
มีใครก็เอาเอาไว้ไว้ให้ผมบ้างนะเราก็ไม่รู้ว่าใครก็ได้ อันนี้เราก็เปิดอันนี้ออก แล้วก็สวมไม่ต้องลงไป
มีดอกทุเรียนนะครับทุกคน นี่นะครับ คือว่าลุงซวงนะครับ
เปิดนี่
เป็นต้นแบบที่ผมเนี่ย ปลูกทุเรียนนะทุกคนนะ ผมพูดจริงๆนะ ทีแรกผมก็ไม่อยากจะปลูกอะแต่ว่าเห็นแล้วมัน ประสบความสำเร็จไง ผมก็เลยว่าจะขอปรึกษาลุงซวงเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า ผมก็จะพาทุกคนไปเลือกดูต้นทุเรียนนะ ว่าซื้อแบบไหน
เออ
ปลูกนะครับ เดี๋ยวเราก็จะพาไปซื้อที่แม่จันนะทุกคนนะ เพราะว่าเป็นศูนย์ เกี่ยวกับพันไม้พันดอกนะครับ มีเต็มเลยครับผม นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะ ทำคลิปไปด้วยแล้วท่องเที่ยวไปด้วยนะครับทุกคนนะ นะครับ อันนี้คือบ้านลุงซวงนะครับ ลุงซวงก็เป็นชาวจันทบุรีนะทุกคนนะ นี่แหละครับผม เจ้าของมาเองเลยนะครับ ปลูกต้นไม้ต้นอะไรนะครับ เห็นไหม อันนี้คือต้นทุเรียน
อันนั้นเงาะ
นั่นเงาะ
เงาะสีทอง
ใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์นะทุกคน
<laughs> ใช่เป็นประโยชน์ใหญ่
โอ้โหสุดยอด
อย่าให้ยามันขึ้นเยอะ
ครับผม เนี่ย ต้นเนี้ย เนี่ยที่ผมส่องได้เห็นไหมทุกคน คือลมโชกแรงแล้วยอดมันหักนะ
อืม
เนี่ยอยู่ดีๆลุงก็ทำให้มันฟื้นอ่ะ เนี่ย
ยอดด่วน
ยอดด้วนเลยอ่ะลุง โอ้โหใบใหญ่ด้วย แต่ผมก็ประหลาดใจนะ ดูทุกคน
นี่แมงมันกินเราใช้น้ำยาฉุนเนี่ยเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยน้ำยาฉุน
ครับผม
มันไม่อันตรายเนี่ยฉีดนี่โอ้เราทำไมฉีดมันนี่หมดต้นแล้วเนี่ยมีต้นนะแมงกินเนี่ย
<laughs>
ใช่ใช้น้ำยาฉุนผสมฉีด
คือว่าเราต้องต้องลดโคนแถวๆนี้ด้วยให้มัน
เนี่ยแหละเห็นไหมมันเปียกไหมเนี่ย
อ๋อ
เพราะเพราะรากมันออกมานี่มันถึงนี่เนี่ยคุมแค่ไหนก็ถึงนี่แค่นั้นแหละ
อืม อ๋อ ดูใบด้วย
ดูใบเนี่ยแค่เนี้ยมันไม่เกินอ่ะไม่เกินอ่ะเงาะผลไม้ทุกอย่างเนี่ย
อ๋อ อืม คือว่าถ้าเราอยู่ดูว่า ยอดหรือว่ารากมันยาวขนาดไหนก็ดูยอดใบ
พุ่มพุ่มเนี่ย
อ๋อพุ่ม
หลากจะถึงมาสุดใบเนี่ย
อ๋อครับผม
ไม่ต้องไปลดไม่ไปลดอย่างคนอย่างเดียวไม่ได้ไม่ได้แล้วจะใส่ที่สองนิดอย่าง
แล้วลุงใส่ปุ๋ยเคมีไหมหรือว่า
ใส่ปุ๋ยขี้ควาย
ขี้ควาย
ขี้ควายผสมดิน
เขาบอกว่าใส่ปุ๋ยควายแล้วมันเค็มนี้มันจริงไหมครับ
ใส่เค็มเขาเขาต้องเอามาทุบแล้วก็ร่อนร่อนให้ละเอียดแล้วก็เอาดินมาผสมคนละครึ่ง
อ๋อ
โรยไปใส่เขาว่าใส่แล้วตายคนที่เอามาขายให้นะขี้ควายนะ
อืม
กระสอบสามสิบบาทแล้วก็มาทุบๆใช้ค้อนทุบใส่ถุงแล้วก็ร่อนใช้ตะแกรงทีๆร่อนแล้วก็ไปเอาดินมาแล้วก็มาร่อนดินทิ้งแล้วมากวนให้เข้ากันแล้วก็มาโรยห่างๆนะ
อ๋อ อ๋อ ครับผม
เนี่ยจะไปโรยโคน
เนี่ยหนึ่งปีนะทุกคนเห็นไหม สูงอ่ะ เมตรกว่าแล้ว <laughs> จะสองเมตรแล้ว
เอ้ยอันนี้ยังไม่ถึงปีมั้งที่มาซื้อน้ำตกมาด้วยกันนะ
อ๋อ เกือบ
เออเออเกือบแล้ว
เกือบถึง ครับผม เดือนเมษาก็หนึ่งปีละ ของผมยังเท่านี้ลุง เท่านี้
<laughs> เลย
<laughs>
เออเนี่ยรดน้ำอย่างสำคัญคนไม่รู้เทตะโคนมันรดใน
แล้วเราถ้าเราใส่ปุ๋ยขี้วัวเนี่ยเราจะใส่แบบไหนลุง
รอบนี่แหละใส่โคนปลายมันจะได้กินได้ไงเนี่ยต้องใส่รอบชายชายนี่แหละใส่โคนปุ๋ยอยู่ที่นี่แล้วหลากอ่อนมาถึงนี่
อ๋อ อ๋อ
เข้าใจป่ะ
ครับผม
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะไปปรับปรับก่อนลุง
มันโรยรอบนี่ อ่ะลองดูไม่ต้องใส่เยอะเอามาเข้ากันมีมีมีขี้ไฟไหม
ครับผม มีครับผม
นึกว่ามีจะให้ไปก็ซื้อมาสอบสามสิบบาทโอ้ยใช่ถ้าลืมไม่ต้องไปใส่เยอะมันไม่เค็มหรอกแต่คนใส่ไม่เป็นมันตายนะ
อ๋อ ครับผม
อืมอย่าไปใส่ล้วนๆอันนู้นใส่ทีเดียวหนูเงาะนะ
อืม ครับ
ใส่ใส่ไม่เยอะใส่ทีนะนี่กำลังต้นบนกำลังดอก
สุดยอด อือหือนี่เลยนะครับทุกคน นะครับ ลุงลุงเขาเคยปลูกมาก่อนนะลุง นะครับทุกคนนะลุงเขาเคยปลูกมาก่อน นะครับผมก็เลยว่าจะมาขอความ <coughs> ความรู้จากจากลุงนะเนี่ยเห็นไหม โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องเอาสูตรนี้ลองไปใช้ดูนะทุกคนนะ ขอเดียวว่าบ้านผมเนี่ยแตกยอดยอดไม่อ้วนอ่ะยอดมันจะผอม ดูโอ้โหยาว ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะ ตัดไปดูต้นทุเรียนบ้านผมเลยนะครับ ตอนนี้ก็ได้มาถึงแล้วนะครับ ต้นทุเรียนของผมนะครับ หลังจากเราไปดูต้นทุเรียนบ้านลุงซวงมานะครับ เห็นไหมมันเขียวแล้วนะทุกคน นะครับพอดีว่าผมก็ไม่มีเวลาดูแลนะ ดินก็แห้งนะตอนนี้ก็ผ่านแล้วนะครับก็ไม่ไม่เกิดโรค โรคใบเหลืองโรคโคนเน่าแล้วนะทุกคนนะ ตัวนี้ก็เป็นใบมันเหลืองแห้งตายนะเราก็ออกเลยนะครับ ตามธรรมชาติทุกคนนะเราก็ปั๊บออกเลยนะเห็นไหม เด็ดออกเลยก็ได้นะครับเนี่ย มาทุกคน เนี่ยร่วงเราก็ปล่อยตามธรรมชาตินะไม่ต้องกลัวว่ามันจะมี อ่าเชื้อโรคแพร่อะไรไม่ต้องกลัวนะครับ เราก็มีไตโคโนมาอยู่นะทุกคนนะ นี่เห็นไหมใบ เขียวใหญ่เห็นไหมครับ ใบเก่ามันก็เป็นแบบนี้แหละเห็นไหมเนี่ยเป็นแผล เดี๋ยวยังไงมันก็ ออกยอดออกใบใหม่มันก็จะกลับขึ้นมาเขียวเหมือนเดิมนะ นี่เห็นไหมยอด นี่เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมเนี่ย ใบใหญ่นะครับ เห็นไหมดูเดี๋ยวดูตรงนี้นี่เห็นไหม ตรงนี้ก็แมลงกินนะทุกคนนะผมก็ไม่ทัน ไม่ทันได้ดูแลมันนะทุกคนเนี่ย เห็นไหม นะครับตอนนี้มันก็เริ่มโป่งยอดออกยอดมาใหม่แล้วนะทุกคนนะ เอางี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะทำตามที่ลุงเขาบอกนะ ก็จะขยายมันนะครับแล้วก็จะถม ร่องตรงกลางนี้ทิ้งนะทุกคนนะ หาดินหาอะไรมา มาเทลงไปนะครับเราก็จะขยายนะ สำหรับวันนี้ก็พอเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะ ทำการหาดินมาก่อนทุกคนเดี๋ยวเอาไว้อีกหนึ่งเดือนเดี๋ยวผมก็จะถ่ายให้ดูใหม่นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ